อีกแล้ว
เมนูเดิมๆอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยอบหอยป้าบริหารในอัดบ่อยพิมพ์
แล้วก็ไข่เท่านั้นแหละ
มีแต่ขี้หม้อตกใส่เต็มหมดแล้วนี่
ยังบ่ได้
อบอันนี้ใส่หยังแน่อันนี้
ใส่หัวสิงไข่ใส่ผักเทียมนี่แหละ
อื
ใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาล
ม อืมเบิ่งแล้วมันบ่ได้นั่นเด้พี่น้องมันบ่ได้หอมบ่ได้หยังในประเทศดมมึงมันหอยสลี
ของแนวมันบ่มีใบขี้หู
แม่นๆเด้มันมีแต่กลิ่นหอยแบบอันนั้นเลยล้วนๆเลยพี่น้องแบบคือหอยต้มว่าง่ายเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหมู่สุบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเท Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าบาเทก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านสาวพิมพ์พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ก็คือมาอัปเดตเพิ่นแหละพี่น้องว่าเพิ่นซื้อแล้วบ่อ่าพวกทานพวกหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนั้นอ่าเรื่องมีอยู่ว่าบาเทเอาเงินให้เพิ่นสองแสนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินทางพี่จุ๋มเพิ่นแหละพี่น้อง อ่าประเทศก็บอกว่าเพิ่นไปซื้อถ่านพี่น้องเอ้ย แต่ก็เพิ่นไปซื้อแล้วบ่ว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เทสิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ลมๆหน่อยเด้อพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ยินขอโทษขออภัยไปพี่น้องเพราะว่าลมมัน ตีมาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย อ่าฝนก็เริ่มหยุดแล้วแหละพี่น้องมื้อนี้ก็มีแดดมีหยังออกมาเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมื้อนี้พี่น้อง โดยโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางสาวพิมพ์เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้บาเทก็ซื้ออ่า ข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าอ่าทางฝั่งไทยนี่เป็นเอิ้นอิหยังประเทศก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอิหยังประมาณนี้พี่น้องเนาะซื้อมาให้ทางสาวพิมพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นเพิ่นมีแต่กินหอยกับหอยพี่น้องเอ้ยซื้อมาให้เพิ่นก่อนว่าซั่น อันนี้ก็ถุงสิบห้าพันพุ่นนั้นพี่น้องเอ้ย นี่ อ่าตะ โอ้ สบายดีสาวพิมพ์
โอ้ยสบายดี
ป้าหน้าขาวแท้นี่ <laughs> หากอาบน้ำแล้วบ่โอ้อาบน้ำแล้วแต่งหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
โดย โดยคือรถไปเด้ว่าติดๆมา
บ่
ก็เลยไขออกมาเบิ่งว่า
ข่อยมาแล้วผัดข่อยกลับเมื่อกี้นี่เจ้าเอิ้นใส่ข่อยก็เลยอันกลับมาอีกว่าซั่น
โดย โดย
ว่าจะเข้ามาเยี่ยมมายามทางเจ้าหั้นนะ
โดย
ทานซื้อแล้วบ่ทาน
ซื้อแล้ว
โอ้สองเป่า
สอบหนึ่ง สิบเจ็ดพัน
โอ้สองหนึ่งสิบเจ็ดอืมสอบใหญ่บ่มีบ่
มีก็สอบใหญ่โพดสุกมามันก็หนัก
บ่ โอ้จะเอามาบ่ได้อื
สุกมามันก็หนักเด้
มโดยโดยก็เลยเอาสอบน้อยพี่น้องเอ้ย
ยืมลอกเข็นเข้ามาว่ะ
อ๋อ
บอกพามีเพิ่นว่าพามีเอ้ยจะซื้อล้อตีนเดียวให้ในเด้อว่าคอยลำบากคอยยืมล้อคนคอย อีกอย่างคอยก็บ่อยากยืมปานใดหั้นนะ
อยากได้โล่ซั่นบ่
โดยล้อตีนเดียวแบบของแดงหั้นเด้มันจังสบายมันจังบ่อยากยืมของไผ
อื มโดย โดย โดยเนาะ
โดย
อยากได้โล่บ่
โดยได้ล้อตีนเดียวเพราะว่าข่อยคือเจ้าเห็นว่าข่อยก็บ่อยากยืมของคนปานใด
อื ม พอได้สุกเนาะ
พอได้สูบไป
มันมันเท่าได้โล่นั่นไอ้พิมพ์
จักแล้วคือว่าได้ยินชาวแดงว่าว่าเท่าไรสักเขา ซุมเขาเบาเวียงซื้อให้แดงน่ะเท่าไรสัก
อืมเฮาเฮาบ่ฮู้ประมาณสามสี่แสนนี่จักประมาณพันบาท
ฮอดบ่
เราก็บ่รู้คือกัน <laughs>
จักคือว่าแสนปลายนี่แหละแดงว่ะ
แสนปลาย
แสนสี่แสนห้านี่แหละคือว่าแนวนี้แหละโดย
แม่นบ่
ก็อยากยืมของฝ่ายปันใดจังหวะมันเพของเขาผัดมันยาก
<laughs> ขนาด ขนาดล้อมันยังเจ็ดสิบแล้ว
โดย
<laughs>
จักเท่าไรแล้วกับว่าฮู้นี่แหละ
อืมประมาณสามสี่แสนนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถเข็นน่ะเนาะ
โดยเพราะว่าไปซื้อน้ำซื้อในก็มันสบาย
โดย อืมอืม
ยืมของหมู่พอได้ไปส่งหมู่อีก
อันนี้เจ้ายืมของไผนี่นะ
เด้ยืมในเฮือนกกม่วงหันเด้ในอยู่ในเฮือนก่อนเด้
อ๋อ โดยโดยยืมหลายก็เกรงใจเพิ่นแหล้วเนาะ
เกรงใจเพิ่นยืมหลายกะอย่างไรผักเพของเพิ่น
โดย แม่นจะลอยตีนเพตีนหัวหยังบีแตกอีกเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วพอแป้งให้เพิ่นอีกแล้ว
<laughs> เวรกรรม แม่น
เขาบ่อยากยืมของคนปันใดค่อยนะ
โดยเป็นของตัวเองยังบ่ใครบัดสิไปแบกเอามันก็ไกลเนาะ
โดย ไก่สิไปแบกเอากะ
โดยน้ำนี่ก็ไปซื้อเอาบ่
โต่งน้ำพ้นวางมือพ้นตกหันเด้
น้ำฝน น้ำฝน อืมบัดถ่านนี่เสียเจ้าไปซื้อใช่นี่
ไปซื้ออยู่ห้านมาอีใหม่
ให้ใหม่ๆอ๋อ
โดย
สิบเจ็ดพันพี่น้องเอ้ย
หากบอกกล้าบ่เอ้ยชัง
โดยเจ้าก็ลองถามเบิ่งร้านเราก่อนเด้อ
โดย
บางทีอั่นคันราคามันอันนั้นก็บางทีผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อให้
โดย
คันผู้เพิ่นใจศรัทธาใจอันบุญหั้นนะ
โดย
โดยถามเบิ่งใหม่ๆว่ามันราคาเท่าใดรถเข็นนี่ว่าซี้โดยนั่นแหละพี่น้อง
โดย ลำบากโพดยืมน้ำหมู
โดยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
อบหอย
หอยอีกแล้ว
หอยอีกแล้ว
เมนูเดิมๆอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยอบหอยป๊าบ่ได้หาแนวอัดบ่ไอ้พิมพ์มีแต่ขี้มอดตกใส่เต็มเบิดแล้วนี่
แล้วก็ไข่เท่านั้นแหละ ยังบ่ได้
อบอันนี้ใส่หยังแหน่อันนี้
ใส่หัวสิงไข่ใส่ผักเทียมนี่แหละ
อื
ใส่เกลือแป้งนัวน้ำตาล
ม อืมเบิ่งแล้วมันบ่ได้อันนั้นเด้พี่น้องมันบ่ได้หอมบ่ได้หยังในประเทศดมเบิ่งมันหอยสลี
ของแนวมันบ่มีใบขี้หู
แม่นๆเด้มันมีแต่กลิ่นหอยแบบอันนั้นเลยล้วนๆเลยพี่น้องแบบคือหอยต้มว่าง่ายๆเนาะโดยกินแต่กับหอยพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่มีแนวกินบ่
อืมมันเคยกับปิ้งตับเท่านะแนวกินในห้าง้ก็ได้
อืม โอ ยปิ้งตับอ่า
โดยแล้วก็ไข่นี่แหล้ว
โดยปกไว้แหน่มึงนี่มีแต่อันขี้มอดลงอ้าวนี่เราซื้อนี่มาให้เจ้า
ขอบใจเด้
โดยเบิ่งดูว่ามันหยังอันน่ะ
อ ข้าวเปียก
<laughs> ข้าวเปียก <laughs> เคยกินอยู่บ่
เคยอยู่
เคยอยู่ <laughs> อย่าว่าอย่าบ่เคย
เคย
กินโลดยังบ่อยากบ่
ถ้าแต่สิ้นดาดแล้วบ่เคย
เออสินดาดบ่เคยอ๋อ
ว่าหยอกกับน้องจอนอยู่สิ้นดาดขี่ตัววัด
บ่ มันยังบ่แดดเดี๋ยวอั่น
<laughs> โดย
ทางเบิ่งมื้ออื่นเด้อ
โดย
คันเจ้าอยากก็ไปกินตอนนั้นนั้นจักพอจักจักโมงแหละเราก็บ่จักคือล้างครัวแล้วบางทีผ่านเราไปตลาดผัดคันไปช่วงเช้าๆผัดตำรวจลัดรถเราหั้นนะเราผัดบ่อยากไปเมื่อวานนี้เขาเจ้าก็ลัดรถเรา
โดย แม่นเลย เออรถ เพราะว่ารถบ่มีป้าย
แม่นๆเมื่อวานนี้เขาเจ้าก็ลัดรถเราเราก็อั่นกายเลย
โดย โดย
<laughs> ฝ่าฝืนไปเลยเมื่อวานนี้
โดย
ยังหาเอารถพี่น้องนอกจากว่าอ่าคันสิได้กินก็ประมาณช่วงแลงๆพู้นแหละ
โดย
ประมาณสามสี่โมง
โดย
ล้างมื้ออื่นนี่สิล้างครัวให้คุณนายจรเพิ่นคันฝนบ่ตก
โดย
โดย
แล้วแต่กินตอนไหนก็กิน
<laughs> บ่ได้ไปลิ้นนำอันน้องแดงบ่มื้อนี้
อาบน้ำแล้วว่าสิไปหั่นแหละ
อ๋อโดย
ไปลิ้นหั่นแหละ
มี มีผู้บ่าวสองคนบ่ได้เข้าไปผัวกินนี่
ไป
<laughs> เจ้าบ่เคยเห็นเพิ่นดอกเจ้าน่ะเพิ่นหากมาใหม่
โดย
คนบ้านโคกใหญ่นี่
โดยบ่เคยเห็นดอก
เพิ่น ยูทูบเบอร์ใหม่เด้
โดย
<laughs> ไปแล้วก็แซวแล้วเด้อ
<laughs> โอ้ยเจ้าสีแซวอีกเนาะแซวยูทูบเบอร์
<laughs> เออ <laughs> เด้อแกกินไหมสาวพิมพ์ข้าวเปียกนะมันสิอืดๆได้จักหน่อยฮะกินพวมร้อนไป แกสิถ้วยแล้ว
<laughs> กินพวก
ซีมมื้อหน่อยแซ่บอยู่บ่
กินความฮ้อนผ่อนความเมาบ่
แม่นแม่น <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
น้องเอมี่บ่ได้มาหาบ่
โอ้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่นำแม่ใหญ่
อื
คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
มโดย โดย อ่ะแกกินรส ถุงสิบห้าพันบ่น่ะ เห็นบ่เฮามาแป๊บเดียวเฮาป้าไว้มันอืดแล้วฮะ
โดย
มีแต่กินตอนพร้อนร้อนแล้ว ถ้วยใหญ่กว่านี้บ่มีบ่
อื้อหือบ่มีเออมีได้ถั่วยาง
หามึงดู ถ้วยน้อยนี่ล้นเด้นี่ เออใบนั่นแหละ ปูหน้าขาวๆมันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเนาะ
เบิ่งเด้อหัวเทเอาบ่วงก่อน
โดยจะสั่งหยังเอาบ่วงบ่ใช้บ่วงนะ
โดยที่
เอาๆ นึ่งข้าวอยู่บ่มื้อนี้
นึ่งสุกแล้ว
บ่ ยังว่ายังกินข้าวเย็น
อุ่นข้าวเย็น
<laughs> อืม มีแนวกินพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
หอยไปก้านแต่มันน่ะเพิ่นบ่
คืนนี่ไปก้านกับจอนมื้อน่ะเบิดแล้ว
คืนนี้ โอ้ก้านอยู่ไส
ก้านอยู่น้องนี่เด้ใกล้ๆคืนนี่ไปกับน้อง
หนองทูน อืม โดย กินแต่หอยหลายก็โอ้ย เบื่อแหละเนาะ
เบื่อแล้ว
<laughs> ใบขี้หูดบ่มีบ่แถวนี้เอามาใส่
บ่มี
อืม
ยามแลงก่อนสิหากกมันมาปลูก
แม่นปลูกไว้แล้ว
เฮ็ดหัวดีๆ
อันนี้อบมีแต่หัวหญิงไข่กับอันมีหยังก็จะใส่นี่ส้มบ่
ส้มส้ม
ส้มติ้วบ่ส้มหยัง
ส้มผักติ้ว
เออส้มผักติ้วพี่น้อง นี่ เขาสิว่าแล้วมันก็บ่ได้เป็นตากินได้อันมาเทว่าพี่น้องเอ้ย มันมันเว้าง่ายมันมัน บ่แม่นได้กินกับข้าวหั้นน่ะเนาะ <laughs> ทางเขาต้องกินไปนะสาพิมพ์เราบ่มีเนาะ
โดยกินไปว่าหันกับไข่อย่างนั้นแหละนี่
โดย แม่นแม่น มันบ่ได้มีรสชาติบ่มีกลิ่นหยังพี่น้องเอ้ย
อืมนั่นหันก็มีหั่นแหละ
แม่น
ตัวเขาเขามีชื่อมาให้หั่นแหละ
อ๋อโดย
ซักเครื่องเช้านี่ซักเครื่องแล้วแล้วก็อาบน้ำ
โดย จั่วเพชรโพดไปจัก
พอดี
เป็นจั่งใดซิมแล้ว
ก็ ก็มักกินเผ็ด
บ่ อืม เส้นก็ยาวยาวเนาะ <laughs> กินแล้วบ่ต้องอาย บ่มีบ่บ่วงมะลิง
หืมบ่มี
บ่วงมะลิงบ่มี ใช้ไม้ถูเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นบ่บ่มีไม้ถูติ
บ่ <laughs> ยังสิซื้อเอาไม่ถูก
โดย
เป็นแล้วใส่
ฝนก็หยุดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะรู้สึกว่ามีแดดมีลมในมื้อนี้
หยุดในสักเครื่องอยู่ฮะ
ไคเด้อเอาเครื่องจะบ่อนตากเปลือกนี่อืมอันนั้นก็แม่นบ่สาวพิมพ์
โดย สากเบื้องนั้นบ่แม่นทอเด้นี่น้อยเดียวนี่ดอก
บ่แม่น อ๋อโดย
เด้หันเด้
เสื้อห้าหกตัวนี่บ่
อืมนุ่งร้ายมันก็แต่คือแรงแดดแดดมันบ่แดดนี่
อื มแม่นแม่น คันว่าบ่แดดก็มันลมไปสิก็แห้งไวอยู่เดะ
โดย
เนาะ
โดยเขาบ่ได้นุ่งลายนะเมื่อยสัก
แม่น โดย
เมื่อยสักนุ่งลายค่ะ
แม่นแม่น คร้านซักพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่าค้านมันเมื่อย
<laughs>
คอยนุ่งได้เทอละคู่คอยก็สักแล้วได้
โดย
เพราะว่าบ่มีกระสามใหญ่
ผักเจ้าบ่กินบ่ผักคือบ่เปิดกิน
กิน
เปิดกินโลด มีหมักถั่วหมักหยัง เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่
แซ่บบ่บ่ได้เผ็ดบ่
บอก
บ่ เราซื้อมื้อนั้นเขาเจ้าเฮ็ดเผ็ดให้เรากินจนบ่ได้ มื้อนั้นท้าวกินแต่ตอนนั้นเนื้อมัน <laughs> กลายหั่นทิ่ม <laughs> แม่นมันเผ็ดแรงอีหลีเดะเพิ่นเฮ็ดน่ะ
เจ้าบ่ได้กินเผ็ดเนาะกระเพาะเนาะ เออ
เราใส่เป็นสองสามบ่วงพู้น
ปลาทู เผ็ดอันนี้ก็ยอมพอสมควรแล้วเนาะกระเพาะเนาะ
<laughs> แม่น เราสั่งเพิ่นว่าเอานะแน่ว่ามื้อแกะอยู่เรือนน่ะป๊ามีแต่เผ็ด
มันแล้วลำไส้เฮาพี่
แม่นแม่นอันตราย มีบ่กะปิเห็นบ่กะปิ เพิ่นให้อยู่บ่
บ่เห็น
บ่มี
อันบ่แม่นแม่ค้าลืมบ่
เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้จ้ะ <laughs> ปกติเพิ่นก็บ่ได้ให้นะกะปินี่
ยันเพิ่นลืมแม่ค้า อืม
แม่น นอกจากว่าอันนั้นอีหลีแบบเราซื้อหลายแล้วเพิ่นให้
อืม จะซื้อในห้างบ้านนี่ละวะ
แม่น จักเพิ่นชื่อหยังเราบ่รู้ชื่อเพิ่น
หมู่เจ้าของเองซื้อมน
บ่
โดย
ก็ร้านอ้ายต้นนั่นใด
อืม
อืม
แม่นแล้ว เมียเก่าเธอแล้วฮะ
มีเข้าไปก็
เมียเก่าต้นละ
<laughs> ว่าไป
อันนี้แล้ว ตัวเจ้าเพียง
<laughs>
อืม เมียเก่าต้น
มิ มีกับต้น
โดย
บ่
เพิ่น
อันเรือนใกล้กันหั้นใด
อืมเพิ่นปากกันแล้ว
โอ้
แต่ก็พอดีเพิ่นไปเอาผัวใหม่พอดีก็พอดีเอาเมียใหม่
บ่ เราหาก็รู้เดะนี่
หมู่หมู่ข่อยเองแล้ว
อืม ยกถ้วยแล้วก็ได้ระวังมันคว่ำเด้อ น้ำลายพี่น้องเอ้ย กินเบิดอยู่บ่นี่สะพิมพ์
หืม
เบิดอยู่บ่ กินเบิดอยู่บ่วะ
หมด
คันบ่เบิดก็พกไว้ก็มันสิอืดแหล้วเนาะ
โดย
ต้องกินให้เบิดพี่น้องเอ้ย เสียดาย <laughs> มีคนมาหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เนี่ยยังบ่มี
ยังบ่มี มีแต่ข้อยนี่บ่
ตั้ง ตั้งแต่ชุมเจ้ากับสาวบุญพู้นนะ
อืม เงียบเหงาอะเนาะ
อืม
พามีก็บ่ค่อยเข้ามาบ่
พามีบ่เห็น
อืม
คิดฮอดมันอยู่แบบเจ้ากับพามีคันคนดีไปใช้ไฟก็คิดฮอด
โดย โดย
แต่เห็นยังจมหาได้เทจักไปใช้เนาะบ่เห็น
บ่ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ไปลิ้นเรือนน้องเดงบ่วานนี้ก็ จะไปบ่
ไปตอนค่ำ
อืม
กับรีพ่อชาวนวลแล้วก็พามี
โอ้สาวลำพร
แล้วก็ ชาวลำพร <laughs> รถชาวลำพรค่ะ
อือๆบ่
ชุกรถชาวชาวลำพรรถทุกคน
บ่ คาในไส
ค่าใน
กกซุมเสี่ยวนะ อื
<laughs> ค่าในเดินเทือนทลอยนั่นแหละ
ม โดย ได้ยินอยู่เพิ่นว่าเมื่อวานเห็นอันสาวอันพิมพ์ถามหาว่าเท่ว่า เพิ่นสอนให้ฟัง เพิ่นไปลิ้นอันอยู่บ้านสาวแดงว่าซั่น
อืม ว่าหยอกกันอยู่เพิ่นให้แต่งคิ้วคืนหน่อยว่าหันแต่งแล้วอ่ะ
<laughs> ชื่อแล้วบ่ครีมจ้ะน่ะ
ชื่อแล้วนี่
บ่ครีมป๊อบบ่
โดย
อ๋อ
ว่าเฮาคันเฮาเคยใช้ครีมนะคันเฮาซื้อใช้ครีมมันอยู่แก่ก็โอ้จักเป็นหยัง
อืม
ใช้บ่ได้ดอก
ยังเหลือเท่าใดเงินเจ้าน่ะ
เลือกเงินเจ้าให้นะ
แม่นสองแสน
เบิด
เบิดแล้ว
ซื้อหันซื้อนี่นั่นเด้
ซื้อหยังแหน่
แล้วก็ครีมแบบยังหลายแนว
บ่
อืม
อันอันนี้ก็ อ่า
มักพริกแป้งนัวหั่นเด้
พริกผงนัว
อืม
หลายอย่างเนาะ
แป้งนัวกระทงสิบห้าพันละ
อืมแพงพี่น้องเอ้ย อ้าวเจ้าก็มีโทรศัพท์บ่สาวพิมพ์
มันตายมันถึกนะ
เบิ่งหามามุนว่าหา
ในขนาดแบบทงน้อยๆนี่กะ
โอ้ใส่ของมียี่ห้อบ่ได้นี่
แล้วก็นี่เด็กกาแฟกระสอบหนึ่งหกสิบผูก
โอ้
แล้วก็นี่เด้ยาซาหัวนี่เด้แถบนี่เด้
นี่เด้พี่น้องโทรศัพท์เพิ่น เออ
เด้
โดยโดย
ซื้อไปจังสิละหัน
แม่นของเราต้องใช้เนาะ
โดยคงต้องใส่
โดยเปิดเครื่องบ่ได้บ่นี่
อ้าวมันมันเปิดบ่ได้
บ่
มันถึกน้ำ
มันเป็นหยังไงเนาะถึกน้ำ
โดย
อันที่ช็อตอันนี้บ่จะถือมื้อนั้นน่ะ
โดย
<laughs> บ่ อะ มันเสียแล้ว
โดยมันเสียแล้ว
แม่น
เออนี่แหละของใส่ประจำ
โดยอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดได้ซะแพง
ไข่ก็สี่หน่วยห้าแหล้วเนาะเอ้ยบ่แม่นสี่หน่วยสิบเนาะ
โดย สี่ร้อยสิบแล้วบ่
แม่น
โอ้
แต่กี้ห้าหน่วยสิบ
โดย
นี่แพงเลยพี่น้อง กาแฟก็เท่าไหร่หกสิบบ่ อืม กินจักซองเลย
ห้าก็กินเบิดสามสี่ซองนั่งกินคู่มือเนาะ
สามสี่ซองอืม
กินมื้อละซอง
บ่
กินแต่ตอนเช้า
กินทุกเช้าทุกเช้าเลยบ่
โดย
แบบเคยกินได้เนาะ
เคยกินแล้วไดข้อยขาดบ่ได้ใช่แล้วข้อยก็บ่ให้เจ้าซื้อให้แล้ว
อืม บ่ เราแบบเราติดเนาะ
โดย
โดย
น้องเจ้าเขาก็คันบ่มีคันมีเงินน้อยก็กินเท่าละซองเนาะ
โดย เคยยินจะบอกว่าไปดำนารับจ้างซั่นบ่
โดย
เมื่อวานนี้ ไปตอนใด
ไปตอนเช้ามันค่ำจังมาโดย
ตอนเช้า
มันพีน
อืม เข้าจักโมงหะดำน่ะ
ฮะ
อันไปดำจักโมงตอนเช้า
ตามแต่เขาสิไทยหาห้ามไทยนาก็ได้
บ่ อืม
ดำก็จนบ่อยากได้
บ่
ปะตรงปะเต่งไปดำนาเขาเอาผูก
วันวันเท่าใด
วันละแสน
อ๋อ เพิ่นเพิ่นก็ให้เจ้าครบอยู่บ่ฮอดแสนอยู่บ่
ฮอดอยู่
ฮอดอยู่
โดย
อ๋อ จักโมงจะเลิกมาตอนแลง
เลิกตอนแรกนะป้าเพิ่นเกินเวลาหกโมงพูนนะ
หกโมงพู้ มืดพอดี
อืมเพื่อ มืดพอดี
อื
เผื่องมมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกับพอดีมืด
ม บ่ย่างมาได้เจ้าอะเนาะ
ง่างมาให้ได้จ้ะบ่มีรถ
อืม โดย เนี่ยพี่น้อง เมียนำมือเจ้าน่ะสาวพิมพ์ <laughs> เห็นบ่
เอา <laughs> นี่ก็ใส่ลิ้นซื่อๆนะ
บ่
โดย
<laughs> เป็นเวรเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเป็นแหวน
หมากกระตุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> มากระตุ้ม
โดยแม่น อันเขาเจ้าเหน็บใส่เสื้ออิหยังอันนี้เนาะ
โดยมากระตุ้ม
<laughs> แม่น เด้พี่น้องจักสิหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ้านเราเนาะ มันบ่มีแนวเฮ็ด
เบิดน้ำดำไห้ดำนานกันแล้วและส่วนไฟไปบ่สูงนี่วะบ่หลับแล้วไฟ
แม่น <laughs> เพิ่นเกินเวลาบ่
เกินเวลาขึ้นตอนเพลงจนสิบสองโมง
เลยเวลา อืม ขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่นเอาไปซังให้กินบัดนี้ ต้มไก่บ่
แกงเห็ดเข็มกับแกงหน่อไม้ตำมังหุงโอ้ยนั่นคือข้าวก็กินฮอดบ่อิ่ม
โอ้ ยตายแล้ว บ่ หลายคนบ่
โดย มันหลายคนสิบห้าคนไปวานนี่นะ
หลายคนบ่ อื ม
ข้าวกินฮอดบ่อิ่ม
โดย
ขอน้ำเด้อหกโมงเด้อวะเขาก็บ่ปาก
บ่
เฮ็ดได้ซะ
อืม
คอยพัดผู้ใหญ่นะบ่ปากติ
โดย
ห้อยเด็กน้อยหยอกกันเนาะแล่นหยอกกันสู้ดำนาสู้วะ
<laughs>
จักโมงเลยจักจักโมงกับบ่ฮู้ว่าเขาพาขึ้นก็จังขึ้นวะ
โดย ได้กินเพิ่นว่าตำบักหุ่ง อั่น แกงหน่อไม้
อืม
<laughs> ประหยัดขนาดนั้นผู้จ้างก็เนาะ เจ้าภาพก็
แม่น
แทนที่ว่าสิเอาแนวแซ่บมาให้ อั่น คนงานกินก็บ่เนาะ
แม่น
<laughs>
แล้วก็แกงหน่อไม้แล้วก็แกงเห็ดเข็มตำมังหุง
อืม
ทำบ่น้ำข้าวก็ฮอดบ่อิ่ม
โดย
โอ้ยว่ะ
นี่พี่น้อง แล้วล่ะบ่บัดนี้นะ ยังบ่
ยัง
ยัง
บ่มีไฟไปหาชุมเพิ่น <laughs> ชุมเพิ่นดำเองแล้ววะไฟก็หลับ
<laughs> เขาเจ้าลาบแล้วเนาะ อืม โดย
แล้วบางผู้คาดหน้าก็หาห้ามไปอืม
อืม เขาเจ้าฟ้าวเดะ
อืมข้าวแล้ว
แม่น แบบเขาย้านบ่คุ้มแบบว่าเขาจ้างกันมา ย้านมันค่ำก่อนหั้นนะ
โดย
ก็เลยบ่อันนั้นเลย
จากนั้นวีรถไถแตกอยู่
บ่
ไปยืมรถไถนั่นนี่อยู่
<laughs>
ซื้อไว้ก็จะหาคันนี่เนาะ
โดย
<laughs> ของน่าเจ้าของปั๊มน้ำมันข้างใน
โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคสำหรับคลิปมื้อนี้เราก็สิขอตัวก่อนเด้อบัดนี้เราบ่รบกวนเจ้าแล้วบัดนี้ ให้เจ้ากินซะ
โดย
<laughs> ถามเรื่อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิกินบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเท่สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดย ตอนแรกยังสิไปพุ่นอยู่บ่บ้านน้องแดงอยู่บ่
ไป
ไป อืม
เจ้าได้
เทียบ เทียบ เอฟ ซี เบิ่งดูหาสีหน้ากับสีหลังมือ เฮ็ดสิ <laughs> โอ้หน้าขาวคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาโอเคครับผมเด้อเหมือนเด้อโดยสบายดี
สบายดี
โดยหากินให้อิ่มเด้อ
โดย
โดยอ่าขอตัวกลับก่อน
เจ้าสิไปนาหนองแดงบ่
อ่าพังเบิ่ง เพราะว่าข่อยมาแต่เฮือนสาวค่ำมาได้มากิน
โอ้
โดยทายสาวค่ำเพิ่น
อืม
โดยอ่าหาเมื่อเด้อเด้อ
โดย
โดย โอเคเนาะพี่น้องอ่าบางทีก็ได้ออกมาจากบ้านสาวพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้เนาะก็บ่รบกวนเพิ่นพี่น้องเพิ่นกินข้าวอยู่ว่าซั่น กินข้าวเปียกอยู่พี่น้องให้เพิ่นกินอ่า แบบนั้นเพิ่นก็ยังอายๆนะ <laughs> พี่น้องเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเท่าที่เห็นนะท่านผู้ชม อ่าแต่พี่น้องไอ้บรรยากาศมื้อนี้ถือว่า แจ่มใสดีเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยผู้ สังเกตเบิ่งต้นไม้ต้นตอกแบบ สนั่นหวั่นไหวเลย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบาเทคลิปต่อไปในเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี